เอาอีกแล้ว ตัวนี้ โกเบโก้นะครับโกเบโก้ <laughs>
นี่ว่ะเฮ้ย
เอา
เดี๋ยว เดี๋ยวที่ว่ะ รถกระบะผมอ่ะ
อ้าว
ตาย ตาย ไอ้ตักใส่น้ำพี่ตักใส่น้ำนี่ตักใส่น้ำตักใส่น้ำโอ้ ใส่ดีๆว่ะหัวรถแล้วนะ ใส่ดีๆมันต้องเดินหน้าอีกเหรอเอาเดินหน้าอีกนิดนึง
ได้เลย
เอา พัง โอ้ยเอา ตายเลย
เอ้ยนี่เต็มมือ
นี่คอนโทรลชกมวยครับผมเอา
เจอดินแข็งดินดานนะครับดินแข็ง
นี่อยู่กับรุ่นคุณปูครับ ไอ้น่าจะเป็น DC 20
ดูเจ้าเจริญทรัพย์นะครับ
ครับ ว้า เออ เอาเรื่องครับพี่ เอาอีกเอาให้เต็มมาดูยังไม่เต็มเลย ดับแล้ว
เอาเลยมาหัวหน้าเกินไปหัวหน้า
ความคิดใครเนี่ย
ผมทำตัวนี้
ฮะ
ทำให้หลานเล่น
อันนี้ใครทำ
ผมทำ
พี่นะ พี่เหรอ
ให้หลานเล่น
ต่อ
มีเด็กน้อยอยู่
อ๋อนี่ยก อันนี้
ถ้าใครอยากทำให้หลานเล่นเอ้ยไอ้มี่
สวิงได้ครับสวิงได้
วิ่งได้ด้วย
เนี่ยยกสุดบูมอ่ะ
<laughs>
แกก็รู้จักดัดเพลงเนาะ
เดี๋ยวดิ ดูวงสวิงกว้างเลยนะทุกคน นะ สวิง360 องศา
เอาดันตูดก่อน
ดันตูดนะดันตูด
มันมาบัดมันมาบัด
ขอสามชาติหน่อยครับ <laughs>
เทปากบอเทปากบอ ครับ
โอ้
ความหาก็บรรลัย ความจันไรโอ้ยไม่ใช่ อู้
เออ
กลับถึงบ้าน
เอาพี่กินน้ำ
ขอบคุณครับกำลังคอแห้งพอดีเลย
กลับ ถึงบ้านยังโอ้หิวจนนะ
<laughs> อยู่ชน
แดดร้อนจน
เอาน้ำ
เฮ้ยพวกเองไม่ไปถึงนู่นล่ะ
ฮะ
ลากกลับ
น้ำมันหมด
เองไม่ไปช่วยยกรถเมื่อกี้อ่ะ
รถตกทางครับยังไงรถตกทางอะ
เองอ่ะ
ไม่รู้ใครแกล้งใครวะ
พี่เอ็มได้คลิปเลย ซีเอียว พี่เอ็มตกทางอะทุกคนไปดูได้นะทุกคน ช่องพี่เอ็มอะเห็นเต็มๆเลย เอ็มก็ล่าฝันนะ
ฝากติดตามด้วยครับ
นี่ติดตามพี่เอ็มด้วยนะทุกคน
โอ้ย
ไป
นี่นะครับฝีมือคนขับดูเหงื่อแตกก็รู้นะครับว่าขับง่ายแค่ไหนทั้งสองคนนะครับ
โอ้ขับสนุกดี
สุดๆครั้งแรกเนี่ย
ผมครั้งแรกเหมือนกัน
ปกติมันแค่พ่วงเดียวเนาะอันนี้มันสองพ่วงอ่ะ เดี๋ยววันหลังจัดไปเลย3พ่วง
ต้องมาวันงานจะสนุก
เอาไหมเอากล้าขับเอารถ40นี่เลยเดี๋ยวให้เขาแต่งก่อน
สามพ่วงไหม
3พ่วงเลย
สี่พ่วงไปเอา
ฮะ
สี่พ่วงถอยได้ไหมเอา
งงแล้วทีนี้ถอยยังไงล่ะ
พ่วง เคยเห็นรถไอ้ประเทศนอกไหม
เอาแค่นี้ยังยากแล้วนี่
สามพ่วงเอาสามพ่วงพอ
เดี๋ยวลอง3พ่วงดูเนาะ2พ่วงแสดงว่าเราได้แล้ว แล้ว3พ่วงเราจะเลี้ยวยังไงวะ
เออว่ะ
เอา ต้องที่ต้องกว้างกว่านี้นะใช่ไหม
ไม่ที่เดิมเลย
ที่เดิมเลย
เกินไปหัวหน้าสะดิ อะไรเมื่อกี้ยังแคบอยู่เลย แต่ถ้าไปงานลาก3พ่วงใส่ปูนไปคันละ ได้เท่าไหร่ สมมติ
ใส่ได้เยอะอยู่นะ
ปูนนะ
มันแล้วแต่เราจะใส่นะเนาะ
ใช่ไหมติดไหม
ติดตัวไหน ล้อ
ติดซุ้ม
ไม่ติดไม่ติด
ไม่ติดอีกเหรอ
มันนั่งแท่นพวกนี้ทำไว้นั่งแท่น
โอ
เวลาคนหนักปุ๊บมั้นก็จะแท่นมันไปนั่งค้ำไว้ก่อน
ไม่ติดใช่ไหมให้ซุ้มล้ออย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ติดไม่ติด
โอ้โหแน่นอนครับ นี่ครับ อันนี้คือ เอามาซ่อมหรือว่ายังไง
ตัวนี้ของลูกค้าเอามาขึ้นช่วงบน
อ๋อ
ขึ้นช่วงบน
ขึ้นช่วงบนให้
มาแก้ช่วงล่างใส่แหนบ แต่ก่อนมาแบบไม่มีแหนบตัวนี้ก็แก้ใส่แหนบให้แล้วก็มาขึ้นช่วงบน
ขึ้นช่วงบน
ตัวนี้เขาทำ
พี่ผมถามหน่อยทำไมต้องหักคอ
เขาเอง มันถ้าไม่หักคอตัวนั้นมันจะหักแฮนด์ตัวนี้ไม่ได้
ไหน
เนี่ย
เอาถ้าไม่หักคอตัวนี้หักแฮนด์ตัวนี้ไม่ได้
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันยังไงล่ะหัวมันจะขึ้นแบบอย่างนี้นะ
รออันนี้พี่หักคอให้หัวมันลง
หัวมันไม่จิ้ม หัวมันลงแล้วก็ให้มันแบบเนี้ยเหมือนกับคนหมอบๆหน่อย
เนี่ยอย่างเงี้ยั
ม นเป็นสไตล์การแต่งรถของแถวนี้นะ
มันก็แล้วแต่บางที่แล้วแต่ช่าง
แถวอื่น ใช่ แถวอื่นเขาก็มาทำอะไรอย่างนี้ครับไม่ส่งอย่างนี้ก็มันก็แล้วแต่คนชอบนะครับ
แต่เด็ดสุดแล้วนี่
<laughs> ถ้าอยากเจอวันนี้ต้องมาที่ศรีสะเกษเยอะ
เยอะ
แต่ว่าตอนนี้ก็กระจายไปหลายจังหวัดแล้วแต่ว่าถ้าอยากมาเยอะๆจริงๆเห็นเยอะๆก็ต้องศรีสะเกษ
ดูโครงเดี๋ยวรอตอนต่อไปนะครับ ช่างเอ็มจะเปลี่ยนท่อไอเสียใหม่แน่นอนรอติดตามชมตอนต่อไปอันนี้แค่ทะลวงเฉยๆนะเนี่ย
แค่ทะลวง
แค่ทะลวง อยู่กับZT นะครับ180นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป แล้วกันนะครับโอเค bye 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 ตุงกะสวัสดีมาบองปูนทุกๆคนนี้